นิ่มค่ะ นี่วิธีต้มมะเขือยายหนึ่งก็จะทำประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นิ่มแล้วยัง นิ่มหรือยัง ยายหนึ่งว่าเยี่ยมค่ะ โอเคแล้วนะคะ รสชาติเสร็จแล้วฟินมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ ป่ะ เราไปคั่วพริกกันเลยค่ะ ไม่มีอะไรเยอะเครื่องปรุงก็จะมีหอมแดงกับพริกสดค่ะ เราเอาไว้คั่วกันนะคะ หรือว่าเราเอาไปคั่วเอาไปอบอะไรก็คอรี่ต้ม แล้วก็มีผักนะคะ ผักตามใจชอบใส่ตามใจชอบเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาตามใจชอบนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะ มันจะได้หอมพริกหรือว่าหอมหอมแดงด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาต้มมะเขือกันก่อนนะคะ ต้มมะเขือให้สุกหรือให้แล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ยายหนึ่งไม่ไม่ทำให้ละเอียดนะคะ ยายหนึ่งทำให้มันเป็นชิ้นพอ พอเราได้กินชิ้น นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยสุกแล้วเราก็มาตำพริกที่เราคั่วไว้นั่นแหละค่ะ เราตำพริกที่เราคั่วไว้เนาะค่ะเนาะตำให้ประพอประมาณค่ะ ใครชอบ ละเอียดหรือว่าชอบหยาบๆก็แล้วแต่ท่านนะคะสำหรับยายหนึ่งพอหยาบๆค่ะ ไม่เผ็ดเยอะไม่เผ็ดน้อยยังจ้า เราก็ดูเนาะว่ามะเขือเรานิ่มหรือว่าสุกหรือยังเราก็ดูค่ะเราเนาะชอบใครชอบมันอย่างว่าค่ะโรยผักชีต้นหอมลงไปค่ะ เห็นไหมคะแทนแทนแทนเป็นพิธีที่ฟินมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะป่ะ เราไปคั่วพริกกันเลย สูตรใครสูตรมันทำกินนะคะป่ะเราไปแต่งจานกันค่ะ นี่ยายหนึ่งก็แต่งจานเสร็จแล้วก็มีไข่ต้มมีแครอทมีบรอก วันนี้จะทำซุปมะเขือแบ่งเพื่อนๆกินนะจ้ากับข้าวตอนเย็นจ้ะเพื่อนๆค่ะ กับข้าวตอนเย็นของเราก็มาคั่วให้หอมพอคั่วให้มันสุกเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาคั่วให้มันสุกเพื่อว่าการเราไปทำซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือฟินมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะป่ะ เราไปคั่วพริกกันเลย มาคั่วให้หอมพอคั่วให้มันสุกเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาคั่วให้มันสุกเพื่อว่าการเราไปทำซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือมากยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งค่ะ นี่ก็คือซุปบะเขือเวอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะ เอาไปทำกินนะคะ สูตรใครสูตรมันค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็มาตักมะเขือที่สุกแล้วค่ะเพื่อนๆตักมะเขือที่สุกเนาะที่เราต้มไว้มันสุกแล้วหรือว่ามันนิ่มแล้วแหละค่ะ เราก็ตักแล้วก็รินน้ำปลาร้านี่แหละทีเด็ดอยู่ที่น้ำปลาร้านัวนะคะ น้ำปลาร้านัวมีทั่วไปค่ะ แล้วก็ผงนัวนิดๆหน่อยๆแล้วแต่ท่านชอบค่ะชอบฟินมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะปะ เราไปคั่วพริกกันเลยแซ่บก็ใส่หลายบ่แซ่บหลายก็ใส่ตามตามตามที่เราชอบนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็มา ยั่วเสร็จแล้วเราก็มาชิมรสชาติค่ะยั่วทีแล้วเราก็เทลงไปนะคะยายหนึ่งไม่ใส่ปลาทูนะคะยายหนึ่งไม่เอาปลาทูค่ะตำมะเขือเปล่าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็โยกเอาสองทีแล้วก็ใส่ นี่ค่ะประมาณนี้เลยสุกแล้วเราก็มาตำพริกที่เราคั่วไว้นั่นแหละค่ะ เราตำพริกที่เราคั่วไว้เนาะค่ะเนาะตำให้แล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยค่ะ ตักใส่ถ้วยแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆยายหนึ่งไม่ไม่ทำให้ละเอียดนะคะยายหนึ่งทำให้มันเป็นชิ้นพอ พอเราได้กินชิ้นนิ่มค่ะ นี่วิธีต้มมะเขือยายหนึ่งก็จะทำประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นิ่มแล้วยังนิ่มหรือน้ำให้สะเด็ดน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะรินให้สะเด็ดน้ำอย่าให้น้ำติดไปเยอะนะเดี๋ยวมันจะเละเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยค่ะ มาเลยค่ะมาทำพิธีตำนี่ค่ะเราคั่วพริกหรือจีพริกเหมือนที่เขาว่านั่นนะเนาะ เครื่องปรุงของเราก็มีหอมค่ะหอมกับ พริกสดค่ะเอาน้ำให้สะเด็ดน้ำค่ะเพื่อนๆค่ะรินให้สะเด็ดน้ำอย่าให้น้ำติดไปเยอะนะเดี๋ยวมันจะเละเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยค่ะ มาเลยค่ะมาทำพิธีตำเสร็จแล้วนะคะซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือหรือว่าตำมะเขือ ไม่มีปลาทูใส่แต่น้ำปลาร้าผงนัวก็แซ่บมาคั่วให้หอมพอคั่วให้มันสุกเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาคั่วให้มันสุกเพื่อว่าการเราไปทำซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือมากยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งค่ะนี่ก็คือซุปบะเขือมาคั่วให้หอมพอคั่วให้มันสุกเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาคั่วให้มันสุกเพื่อว่าการเราไปทำซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือ วันนี้จะทำซุปมะเขือแบ่งเพื่อนๆกินนะจ๊ะกับข้าวตอนเย็นจ้ะเพื่อนๆค่ะ กับข้าวตอนเย็นของเราก็แซ่บก็ใส่หลายบ่แซ่บหลายก็ใส่ตามตามตามที่เราชอบนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็มา ยั่วเสร็จแล้วเราก็มาชิมรสชาติค่ะยั่วทีได้ค่ะ ให้มันหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะทำซุปมะเขือกินกับไข่ต้มค่ะมะเขือคู่กับไข่ต้มจะเข้ากันและ ยายหนึ่งว่าเยี่ยมค่ะโอเคแล้วนะคะรสชาติเสร็จแล้วฟินมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะปะ เราไปคั่วพริกกันเลยมากยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งค่ะนี่ก็คือซุปบะเขือสูตรใครสูตรมันทำกินนะคะปะเราไปแต่งจานกันค่ะนี่ยายหนึ่งก็แต่งจานเสร็จแล้วก็มีไข่ต้มมีแครอทมีบกจะมีซุปมะเขือมะเขือเจ็ดลูกหรือเจ็ดหน่วยหรือเจ็ดผล มะเขือยาวมีสองลูกค่ะเพื่อนๆได้ค่ะ ให้มันหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะทำซุปมะเขือกินกับไข่ต้มค่ะมะเขือคู่กับไข่ต้มจะเข้ากันและฟินมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะปะเราไปคั่วพริกกันเลยฟินมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะปะเราไปคั่วพริกกันเลยมาคั่วให้หอมพอคั่วให้มันสุกเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาคั่วให้มันสุกเพื่อว่าการเราไปทำซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือได้ค่ะ ให้มันหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ เราจะทำซุปมะเขือกินกับไข่ต้มค่ะมะเขือคู่กับไข่ต้มจะเข้ากันและเสร็จแล้วนะคะซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือหรือว่าตำมะเขือ ไม่มีปลาทูใส่แต่น้ำปลาร้าผงนัวก็แซ่บมาคั่วให้หอมพอคั่วให้มันสุกเนาะเพื่อนๆเนาะ เอามาคั่วให้มันสุกเพื่อว่าการเราไปทำซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือจ้าเราก็ดูเนาะว่ามะเขือเรานิ่มหรือว่าสุกหรือยังเราก็ดูค่ะเสร็จแล้วเราก็มาตักมะเขือที่สุกแล้วค่ะเพื่อนๆตักมะเขือที่สุกเนาะที่เราต้มไว้มันสุกแล้วหรือว่ามันนิ่มแล้วล่ะค่ะ เราก็ตักแล้วก็รินเสร็จแล้วเราก็มาตักมะเขือที่สุกแล้วค่ะเพื่อนๆตักมะเขือที่สุกเนาะที่เราต้มไว้มันสุกแล้วหรือว่ามันนิ่มแล้วล่ะค่ะ เราก็ตักแล้วก็รินจะมีซุปมะเขือมะเขือเจ็ดลูกหรือเจ็ดหน่วยหรือเจ็ดผล <laughs> มะเขือยาวมีสองลูกค่ะเพื่อนๆแซ่บก็ใส่หลายบ่แซ่บหลายก็ใส่ตามตามตามที่เราชอบนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็มา ยั่วเสร็จแล้วเราก็มาชิมรสชาติค่ะยั่วทีเสร็จแล้วนะคะซุปมะเขือหรือเนียนมะเขือหรือว่าตำมะเขือ ไม่มีปลาทูใส่แต่น้ำปลาร้าผงนัวก็แซ่บแซ่บก็ใส่หลายบ่แซ่บหลายก็ใส่ตามตามตามที่เราชอบนะคะเนาะเพื่อนๆค่ะแล้วเราก็มา ยั่วเสร็จแล้วเราก็มาชิมรสชาติค่ะยั่วทีก็ ทำมะเขือซุปมะเขือเทลงไปเลยค่ะเพราะเราตำพริกตั้งไว้น่ะ มันจะได้หอมพริกหรือว่าหอมหอมแดงด้วยค่ะเสร็จแล้วเราก็มาต้มมะเขือกันก่อนนะคะต้มมะเขือให้สุกหรือให้มากยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งค่ะนี่ก็คือซุปบะเขือเวอร์ค่ะเพื่อนๆค่ะเอาไปทำกินนะคะสูตรใครสูตรมันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่มีอะไรเยอะเครื่องปรุงก็จะมีหอมแดงกับพริกสดค่ะเราเอาไว้คั่วกันนะคะหรือว่าเราเอาไปคั่วเอาไปอบอะไรก็ นี่ค่ะประมาณนี้เลยสุกแล้วเราก็มาตำพริกที่เราคั่วไว้นั่นแหละค่ะ เราตำพริกที่เราคั่วไว้เนาะค่ะเนาะตำให้สูตรใครสูตรมันทำกินนะคะ ปะเราไปแต่งจานกันค่ะ นี่ยายหนึ่งก็แต่งจานเสร็จแล้วก็มีไข่ต้ม มีแครอทมีบะปลาพอประมาณค่ะ ใครชอบละเอียดหรือว่าชอบหยาบๆก็แล้วแต่ท่านนะคะสำหรับยายหนึ่งพอหยาบๆค่ะ ไม่เผ็ดเยอะไม่เผ็ดน้อยเอียน่ะ มันจะได้หอมพริกหรือว่าหอมหอมแดงด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาต้มมะเขือกันก่อนนะคะ ต้มมะเขือให้สุกหรือให้แล้วเราก็เทลงไปนะคะยายหนึ่งไม่ใส่ปลาทูนะคะยายหนึ่งไม่เอาปลาทูค่ะตำมะเขือเปล่าๆค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็โยกเอาสองทีแล้วก็ใส่น้ำมากยายหนึ่งก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปและเป็นกำลังใจให้ยายหนึ่งค่ะ นี่ก็คือซุปบะเขือจะมีซุปมะเขือมะเขือเจ็ดลูกหรือเจ็ดหน่วยหรือเจ็ดผล <laughs> มะเขือยาวมีสองลูกค่ะเพื่อนๆ